สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ
Completiamo oggi
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำ
responsabilizza
พิจารณาเพลงสดุดีที่จะนำเราไปสู่การเคารพเทิดทูนพระเจ้าและ
ognuno di noi. Ci aspetta sempre
รักลูกๆ
e ci ama per primo.
ของพระองค์ วันพุธที่ 21 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษและผู้จาริกแสวงบุญในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 นครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงสรุปข้อคำสอนเกี่ยวกับเพลงสดุดีในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องการสวดภาวนา พระองค์ตรัสว่าเพลงสดุดีช่วยเราให้ไตร่ตรองความเป็นจริงด้วยสายพระเนตรของพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มนำสู่การเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ด้วยเรื่องราวของจำนวนผู้ติดเชื้อ COVID-19 ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกรวมทั้งในอิตาลีด้วย
E oggi le mani e salutare, ci salutiamo da lontano.
และแม้ว่าพระองค์จะทรงอยาก
Sappiate che io sono vicino a voi con il cuore.
เข้าใกล้สัตบุรุษผู้เข้าร่วมฟังคำสอนของพระองค์แต่พระองค์ก็มิทรง
Spero che voi
สามารถจะทำ
capiate perché faccio questo.
เช่นนั้นได้ เนื่องเพราะอาจเกิดอันตรายจากการติดต่อไปยังส่วนรวม
Poi
พระองค์ตรัสว่า พ่อเสียใจที่ต้องทำอย่างนี้ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกลูกนั่นเอง
Poi
ดังนั้น แทนที่จะทักทายกันด้วยการสัมผัสมือเหมือนก่อน
mi ha attirato l'attenzione che mentre leggevano
พระองค์ก็ทรงแนะนำให้สัตบุรุษที่มาเข้าเฝ้า
i lettori il brano biblico,
ทักทายพระองค์อย่าง ห่างๆแต่
c'era quel bambino, bambina lì
ขอให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาอยู่ใกล้ชิดพระหทัยของพระองค์
che piangeva. Io vedevo la mamma
แล้วจึงตรัสต่อไปว่าระหว่างการอ่านบทอ่านจากพระ
che
วรสารเมื่อตอนเริ่มพิธีพระองค์สนพระทัยมารดาผู้หนึ่ง
coccolava e allattava il bambino.
ในหอประชุม
E ho detto: così fa Dio con noi,
นี้ที่กำลังกอดลูกของเธอ ที่ร้องไห้
come quella mamma, con quanta tenerezza
อยู่ พระองค์ตรัสว่า
cercava
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อเราเหมือนกับมารดาผู้นั้น
di muovere il bambino, di allattare. Sono delle immagini bellissime.
ภาพความอ่อนโยนของมารดาที่สวยงามเหล่านี้
Quando in chiesa succede questo,
คือภาพลักษณ์ของพระศาสนจักรซึ่งเป็นเครื่องหมายของความอ่อนโยนของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา
piange un bambino, sentire quello, sentire che lì c'è la tenerezza
ดังนั้นอย่าไปปิดปาก
c'era un bambino che piange
ทารกที่ร้องไห้ในวัด
in chiesa, male,
อย่าไปทำเลย เพราะมันเป็นเสียงที่ ดึงดูดความอ่อนโยนของพระเจ้า
perché è la voce che attira la tenerezza di Dio. Grazie per tua testimonianza.
แล้วจึงทรงเริ่มสอนคำสอนเรื่องเพลงสดุดีตอนที่สองซึ่งเป็นตอนสุดท้ายในการสอนคำสอนแบบต่อเนื่อง เรื่องการสวดภาวนาพระองค์ตรัส
Completiamo oggi la catechesi sulla preghiera dei Salmi.
ว่า เพลงสดุดีช่วยเราไม่ให้ ตกอยู่ในการทดลองของ
Anzitutto notiamo che nei Salmi compare spesso
ความชั่วร้ายนั่น ก็คือของการดำเนินชีวิต
una figura negativa,
และบางทีก็อาจจะเป็นของการสวดภาวนาด้วย
quella dell'empio, cioè colui o colei
ราวกับ ว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง
che vive come se Dio non ci fosse.
และราวกับว่าผู้ยากไร้ไม่มีตัวตนอยู่จริง
È la persona senza alcun riferimento al trascendente,
จากนั้นจึงตรัสอธิบายว่า
senza alcun freno alla Sua arroganza,
แต่บทภาวนาในเพลงสดุดีนั้นเป็นความจริงขั้นพื้นฐาน
che non teme giudizi
ของชีวิต
su ciò che pensa
เพราะการอ้างอิงถึงสิ่งที่แท้จริง
e ciò che fa.
สิ่งที่เหนือธรรมชาติซึ่งบรรดาอาจารย์ฝ่ายจิตวิญญาณเรียกว่าความยำเกรงพระเจ้านั้น
Per questa ragione il Salterio presenta la preghiera come la realtà fondamentale della vita.
ทำให้เราเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ การสวดภาวนาช่วยปกป้องเรามิให้นำเอาการเป็นผู้ล่าและความโลภเข้ามา
Il riferimento all'assoluto e al trascendente, che i maestri di ascetica chiamano il sacro timore di Dio,
ในชีวิต อย่างไรก็ตาม การสวดภาวนาแบบ ผิดๆซึ่ง
è ciò che ci rende pienamente umani,
เป็นการเรียกร้องผู้อื่นให้มาชื่นชมเรา
è il limite che ci salva da noi stessi,
หรือเพื่อจะ โอ้อวดว่านี่คือแฟชั่นล่าสุด ซึ่งพระเยซู
impedendo
เจ้าเองก็ทรงเตือน
che ci avventiamo su questa vita in maniera predatoria e vorace.
สติเรา แน่นอนทีเดียวจิตวิญญาณที่แท้จริงของการสวดภาวนาในจิตใจ
La preghiera è la salvezza dell'essere umano.
ช่วยเราให้ได้ไตร่ตรองความเป็นจริงด้วยสายพระเนตรของพระเจ้า
Certo, esiste anche una preghiera fasulla,
นอกจาก นี้พระองค์ยังทรงเตือนอีกด้วยว่า
una preghiera fatta solo per essere ammirata dagli altri.
อย่าได้ เหนื่อยหน่าย และสวดภาวนา เหมือนนกแก้วนกขุนทอง แต่การสวดภาวนาควรจะเป็นศูนย์กลางของชีวิต
Quelli o quelle che vanno a messa
สวดจากใจ และถ้าเราสวด
soltanto per far vedere che vanno a messa, che sono cattolici,
ภาวนาแล้ว แม้กระทั่งพี่น้องชายหญิงหรือ แม้แต่ศัตรู
o per far vedere l'ultimo modello
ของเราเองก็มีความ สำคัญต่อเรา
che hanno acquistato e
ผู้ที่เทิดทูนพระเจ้าจะรักลูกๆของพระองค์
per fare buona figura sociale,
และผู้ที่เคารพยำเกรงพระเจ้าก็จะให้ความเคารพในความเป็นมนุษย์ด้วยเช่น
vanno a una preghiera fasulla.
กัน
Gesù ha ammonito fortemente al riguardo,
การสวดภาวนาไม่ควรจะถูกมอง ว่าเป็นยากล่อมประสาทที่ช่วยบรรเทาความวิตกกังวลในชีวิต
ma quando il vero spirito della preghiera è accolto con sincerità
ซึ่งนี่ไม่ใช่การ
e scende nel cuore,
สวดภาวนาแบบเราคริสตชน
allora essa ci fa contemplare la realtà
แต่การ สวดภาวนาจะทำให้เรา แต่ละคนมี
con gli occhi stessi di Dio.
ความรับผิดชอบ ดังที่เราเห็นในบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
Quando si prega, ogni cosa acquista spesso.
ที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์ของพระองค์
Sono curioso. Nella preghiera forse incominciamo da una cosa sottile, ma nella preghiera quella cosa acquista spessore, acquista peso. Ma Dio la prende in mano e la trasforma.
ต่อมา พระองค์ทรงตั้ง
Se c'è la preghiera, anche il fratello e la sorella diventa importante,
ข้อสังเกต ว่า ผู้สวดบทสดุดีมักจะลบรอยแผลออกจากชีวิตได้
anzi, anche i nemici.
และบทภาวนาเหล่านี้แม้ กระทั่งที่คุ้น
Un antico detto dei primi monaci cristiani così recita:
เคยและที่เป็นส่วนบุคคล ที่สุด ก็ยังถูกใช้เป็นครั้งแรกใน พระวิหาร
Beato il monaco che dopo Dio
และจากนั้นก็ในศาลา ธรรม
considera tutti gli uomini come figli.
คำสอนของ พระศาสนจักรคาทอลิกกล่าวว่าเพลง สดุดีเป็นรูป
Chi adora Dio ama i suoi figli.
ร่างทั้งของพิธีกรรมในพระวิหารและในจิตใจมนุษย์
Chi rispetta Dio rispetta gli esseri umani.
ดัง นั้นคำภาวนาของบุคคลจึงได้รับการหล่อเลี้ยง
Per questo la preghiera
อันดับแรกเลยก็ด้วย
non è un calmante per attenuare le ansietà della vita,
คำภาวนาของประชากรชาวอิสราเอล
o comunque una preghiera di tal genere
และจากนั้น ก็ด้วยคำ ภาวนาของพระศาสนจักร
non è sicuramente cristiana.
แม้เพลงสดุดีที่บุคคลแรกใช้สวดจะเป็นของส่วนตัว
Piuttosto la preghiera
แต่มันก็เป็นมรดกของหมู่คณะ
responsabilizza ognuno di noi. Lo vediamo chiaramente nel Padre Nostro
จนถึงจุดที่ใช้สวดกันทุก คนและ เพื่อทุกคน
che Gesù ha insegnato ai
คำภาวนาของคริสตชนนั้นมีความ
Per imparare questo modo di pregare,
ตึงของชีวิตและจิตวิญญาณยึดโยงพระ
il Salterio è una grande scuola.
วิหารและโลก เข้าด้วยกัน คำภาวนาสามารถเริ่มขึ้นได้ในเงา
Ma noi preghiamo un salmo,
มัวกลางวัด
preghiamo e impariamo questo.
แต่ก็สามารถจะไปสิ้นสุดบนถนนใน เมืองได้
Abbiamo visto come i salmi
และในทางกลับ
non usino sempre parole raffinate e gentili,
กัน มันก็สามารถจะเบ่งบานในระหว่างกิจกรรมประจำวันและไปบรรลุผลสำเร็จในพิธีกรรมได้
spesso portano impresse le cicatrici dell'esistenza.
ดังนั้นประตูวัดจึงเปิดให้ทุกคนเข้าไปสวดภาวนา
Eppure tutte queste preghiere sono state usate prima nel Tempio
ด้วยเหตุนี้โลกจึงมักสวดภาวนาด้วยเพลง
Gerusalemme e poi nelle sinagoghe,
สดุดี
anche quelle più intime e personali.
เพราะเพลงสดุดีให้คำมั่นในพระสัญญาแห่งความรอดของพระเจ้าที่มีต่อผู้อ่อนแอ
Così si esprime il Catechismo della Chiesa Cattolica.
ที่สุด ตักเตือนให้ระวังอันตรายที่เกิดจากความร่ำรวยทางโลกและเปิดขอบฟ้าให้เห็นมุมมองของพระเจ้าในประวัติศาสตร์
Le espressioni multiformi della preghiera dei Salmi nascono ad un tempo nella liturgia del Tempio e nel cuore dell'uomo.
ที่สุดพระองค์ตรัสเสริมว่า
E così la preghiera personale
พูดสั้นๆก็คือที่ใดมี พระเจ้ามนุษย์ก็ต้องอยู่ที่นั่นเช่นกัน
attinge e si alimenta da quella del popolo di Israele prima
นี่มิใช่ เพราะว่าเรา รัก
e da quella del popolo della Chiesa poi.
หากแต่เป็น เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน แล้วทรงอ้างอิงบท
Anche i salmi in prima persona singolare che confidano i pensieri e i problemi più intimi di un individuo
จดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่ 1 โดยตรัสว่า ถ้าหากใคร จะมาอ้างว่าเขารักพระเจ้าแต่กลับเกลียดชังพี่น้อง
sono patrimonio collettivo,
ชายหญิงเขา
fino ad essere pregati da tutti e per tutti.
นั่นแหละโกหก เพราะถ้า หากใครไม่รักพี่น้องชายหญิง
La preghiera del cristiano
ที่เขาหรือเธอผ่านพบแล้วละก็เขาก็ไม่สามารถจะรักพระเจ้าผู้ที่เขาไม่
ha questo respiro, questa tensione spirituale che tiene insieme il Tempio e il mondo.
เคยพบเห็นมา ก่อนได้
La preghiera può iniziare nella penombra di una navata,
พระเจ้ามิ ทรงสนับสนุน ความต่ำช้า ของผู้ที่ปฏิเสธพระ ฉายาของพระเจ้าที่
ma poi termina la sua corsa per le strade della città.
ตราตรึงอยู่ในตัวมนุษย์ ทุกคน
Il non incontrare Dio.
การเชื่อ ในพระเจ้าในขณะที่ทำตัว เหินห่างและเกลียดชังผู้อื่นนั้นเป็นความต่ำช้าในทางปฏิบัติ
Dio non sopporta l'ateismo, tra virgolette, di chi nega l'immagine divina
มันคือการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
e impressa in ogni essere umano.
เป็น สิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นความ
Quell'ateismo di tutti i giorni, no?
ผิดที่เลว
Io credo in Dio,
ร้ายที่สุดที่สามารถพุ่งตรงเข้า
sacrilegio,
สู่พระวิหารและ
è un abominio, è la peggior offesa che si può recare al Tempio
พระแท่นบูชาได้ แล้วจึงตรัสสรุปคำสอนวันนี้ว่า
e all'altare.
เพลง สดุดีปกป้องเรามิให้ตก
Cari fratelli e sorelle,
อยู่ในการทดลองของ
la preghiera dei Salmi ci aiuta
การดำเนินชีวิต
a non cadere nella tentazione della empietà,
และบางทีก็ของการสวดภาวนาด้วย
cioè di vivere
ราวกับว่า พระเจ้าไม่มี
e forse anche di pregare
อยู่จริง และราวกับว่าผู้ยากไร้ไม่มีตัวตนอยู่จริง
come se Dio non esistesse e come se i poveri non esistessero. Grazie.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ